สองร้อยสี่ สองร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราชันโลกพิศวงเล่มสามสิบสาม สามสิบสี่ แรงเอบวกคลายที่โดนส่งตัวไปยังเมืองร้างได้พบกับมิสเตอร์เอและนางอสูรแห่งโรคภัยที่เป็นศัตรูเก่าทั้งสองต่างคิดที่จะกินเขาทำให้คลายต้องหนีตายไปยังโบสถ์ที่ทั้งสอง หวาดกลัวแต่ผู้ที่รอเขาอยู่ในนั้นกลับเป็นซาราทุส อีกด้านหนึ่งลีโอนาร์ดที่สืบเรื่องของเชอร์ล็อกก็พบความเกี่ยวข้องกับคลายและเกอร์มัน เนื้อเรื่องในช่วงนี้ตัวเอกเข้าสู่ขั้นวิกฤตจริงๆ เพราะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจึงไม่สามารถดึงพลังจากโลกหมอกสีเทามาช่วยเหลือได้แถมต้องเผชิญหน้ากับผู้วิเศษระดับสี่ที่สูงกว่าตลอดจนได้พบถึงผู้วิเศษระดับสองของสายตนเองที่เสียสติอีกต่างหาก จึงทำให้เราต้องลุ้นเอาใจช่วยว่าตัวเอกจะเอาตัวรอดได้อย่างไร แถมตัวตนของเขากลับโดนสงสัยจนสามารถสืบทราบอีกจึงทำให้อยากรู้ว่าบทสรุปมันจะจบลงเช่นใดครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปคลาย พระเอกเดอะฟูผู้วิเศษระดับห้าผู้เชิดตุ๊กตาอาถรรพ์ที่ต้องการสูดน้ำยาเวทมนต์จอมอาคมกฤตยาจึงได้ลอบเข้าไปหลังประตูแชนนิสของวิหารนักบุญซามูเอลถึงจะได้พบบันทึกของตระกูลแอนทิโกนัสตามที่ต้องการ แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสถึงบันทึกได้อยู่ๆผู้วิเศษสาวศูนย์ หนึ่ง เจ็ดปรากฏตัวมาได้ใช้พลังลบเขาหายไปจากโลกใบนี้ใครมารู้สึกตัวอีกทีพบว่ามาอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่คล้ายกับซากโบราณสถานบนยอดเขาเฮอร์นาซิส แต่คนแรกที่เขาพบกับเป็นหญิงสาวที่สวยงามหรือแพรเนเทียผู้วิเศษระดับสี่นางอสูรแห่งโรคภัยที่โดนผู้วิเศษสาวศูนย์ หนึ่ง เจ็ดส่งเข้ามาที่นี่เพราะคดีหมอกพิษของเมืองแบ็กลูนแพร เนเทียแซงทำเป็นมาพูดคุยถึงสิ่งต่างๆก่อนที่จะฉวยจังหวะจัดการกับเซนยอตุ๊กตาอาถรรพ์ของคลายได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งพุ่งเข้ามาหมายจะจับคลายกินเพราะไม่ได้กินอะไรมานานแล้วคลายที่ถูกอาคมของแพร เนเทียจนทำให้เจ็บป่วยไม่สามารถต่อสู้ได้เต็มที่จึงได้แต่หลบหนีเท่านั้นก่อนจะเกิดพระจันทร์แดงและหมอกขึ้นทำให้แพเนเทียรีบหลบหนีไปคลายจึงรีบหลบเข้าไปในบ้านที่อยู่ใกล้ๆทันที เขาเห็นถึงผู้คนมากมายเดินอยู่ท่ามกลางหมอกแต่ในระหว่างนั้นเองเขาก็โดนมิสเตอร์เอผู้วิเศษของคณะพาราดอนออโรราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหมอกพิษของเมืองแบ็กลุนที่โดนผู้วิเศษสาวศูนย์ หนึ่ง เจ็ดส่งมาเช่นกัน ได้เข้ามาทำร้ายคลายด้วยความโหยหิว คลายจึงเอาเห็ดที่ติดตัวโยนให้อีกฝ่ายกินแก้หิว ก่อนที่จะหลบหนีไปได้หลังพระจันทร์แดงหายไป แล้วรีบมุ่งหน้าไปยังโบสถ์ที่ทั้งสองหวาดกลัวพอคลายเข้าไปในโบสถ์ เขาได้พบคนมากมายโดนแขวนอยู่ภายในโบสถ์แถมทุกคนส่วนมากยังเป็นสายนักพยากรณ์เช่นเดียวกับเขา โดยมีเส้นด้ายพุ่งเข้ามาหมายจะมัดร่างของเขา แต่คลายได้ใช้พลังด้ายของผู้เชิดตุ๊กตาอาถรรพ์ขัดขวางจนเอาตัวรอดได้ ก่อนจะไปพบเห็นยังวิญญาณชายชราคนหนึ่งหรือก็คือซาราทูสผู้วิเศษระดับสองจอมปาฏิหาริย์ของสายนักพยากรณ์ที่ใครๆต่างพากันว่าเสียสติไปแล้ว ซาราทูสได้เสนอจะบอกวิธีออกจากโลกแห่งนี้ได้ให้กับคลาย แลกกับจะต้องเอาเถ้ากระดูกของเขาออกไปโปรยยังแม่น้ำที่บ้านเกิด ทั้งยังรับปากจะบอกถึงสูตรน้ำยาเวทมนต์ระดับสี่จอมอาคมกริตยาให้ด้วย ซึ่งคลายก็รับปากแต่ต้องใช้กุญแจที่อยู่กับแพเนเทียในการเปิดประตูคลายจึงต้องย้อนกลับไปหาแพเนเทียโดยเจรจากันว่าจะพาเธอออกไปด้วย โดยมีมิสเตอร์เอจะแฝงตัวเข้ามาอยู่ในท้องคลายเป็นสิ่งยืนยัน ก่อนที่ทุกคนจะกลับเข้าไปในโบสถ์อีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อเอากุญแจไปใส่เพื่อเปิดประตู คลายและทุกคนจึงได้เห็นตัวหนอนโปร่งใสมากมายที่แท้จริงคือตัวตนของซาราทูสที่เสียสติต้องการหลอกล่อทุกคนมาเพื่อช่วยปลดปล่อยเขาและเห็นถึงไพ่แห่งการลบหลู่ของสายนักพยากรณ์เดอะฟูอีกด้วยทำให้แพเนเทียโดนได้มากมายจับไว้โดนแขวนเป็นคนแรกในขณะที่มิสเตอร์เอที่ออกมาจากตัวของคลายก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดเห็ด คลายจึงรีบโยนถุงมือความอดอยากที่คืบคลานเข้าไป ทำให้มันหล่อมารวมกินร่างมิสเตอร์เอจนหายไป ส่วนคลายที่พยายามเปิดประตูอีกครั้ง ด้วยสัญลักษณ์ที่ซาราทุสบอกหรือแม้แต่สัญลักษณ์ของเดอะฟูก็ยังไม่สามารถเปิดประตูได้ จนสุดท้ายจึงใช้สัญลักษณ์ของเทพีรัตติกาล จนสามารถเปิดประตูออกมาจากโลกที่โดนขังได้ แต่คลายมีอาการฝันร้ายหลงเหลืออยู่ จึงขอให้ออเดร เดอะจัสติส ผู้วิเศษระดับเจ็ดจิตแพทย์ ช่วยมารักษาอาการฝันร้ายให้กับเขาที่โลกหมอกสีเทา แต่การที่มีคนบุกเข้ามาในประตูชนิส ทำให้มีการสืบสวนขึ้นก่อนสรุปว่าคนร้ายได้โดนผู้วิเศษสาวศูนย์หนึ่ง เจ็ดจัดการไปแล้วจึงยุติลงแต่เลโอนาร์ดอดีตเพื่อนร่วมงานคลายผู้วิเศษระดับหกผู้ปลอบวิญญาณที่สงสัยถึงตัวตนของนักสืบเชอร์ล็อกมอริอาร์ตี้จึงสืบต่อก่อนพบว่าพอเชอร์ล็อกหายไปนักล่าค่าหัวเกอร์มัน สเปโร่ เดอะเวิลด์ก็ปรากฏตัวมา เลโอนาร์ดจึงสามารถเชื่อมโยงได้ว่าทั้งสองคือคนเดียวกัน เมื่อสืบต่อไปจึงพบถึงใบหน้าของเชอร์ล็อกกับเหมือนกับคลาย มอเรส เพื่อนเก่าของตนที่เสียชีวิตไป เขาจึงกลับไปขุดสุสานดูพบว่าภายในหลุมศพว่างเปล่าทำให้เดาตัวตนที่แท้จริงของเชอร์ล็อกและเกอร์มันได้ เลโอนาร์ดเข้ามาหานักผจญภัยวัยกลางคนที่มีฐานะชื่อเดเวดันเต้ตัวปลอมของคลายในฝันเพราะคิดว่า ทั้งเดเวและคลายน่าจะเป็นคนของสมาคมไพ่ทาโร่คลายในฐานะเดเวจึงยอมรับว่าคลายเชอร์ล็อกและเกอร์มันคือคนคนเดียวกันและที่เข้าสมาคมไพ่ทาโร่เพราะต้องการแก้แค้นให้ดันสมิธผู้วิเศษระดับเจ็ด มันฝันที่โดนอินแซงวิลฆ่าทั้งยังชวนเลโอนาร์ดเข้าสมาคมไพ่ทาโร่ด้วยแต่เลโอนาร์ดกับนิ่งเงียบไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธอะไรออกไปทั้งยังเก็บเรื่องของคลายไว้ไม่ได้รายงานต่อไปด้วย ต่อมาบารอนซินราสได้มาหาเดเวเพื่อให้เขาขายหุ้นบริษัทคาวีให้แต่เมื่อคลายไม่ขายอีกฝ่ายจึงกลับไปแต่วอเตอร์พ่อบ้านของเดเวกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยได้เสนอให้จ้างผู้คุ้มครอง จึงได้ทำการจ้างฟอลส์เดอะแมจิเชียนผู้วิเศษระดับเจ็ดโหราจารย์กับซีโอผู้วิเศษระดับแปดนายอำเภอมาแต่อยู่อยู่คนที่ขายหุ้นให้กับฆ่าตัวตายทั้งยังบอกว่าโดนเดเวขู่ให้ขายหุ้น คลายจึงให้วอเตอร์แจ้งบารอนซินราสมาประกันตัวเขาทันทีเพราะทราบดีว่าคนร้ายน่าจะมีเป้าหมายอยู่ที่บารอนซินราสมากกว่าพอคลายไปทานอาหารกับตระกูลแมททำให้ฟอลส์กับซีโอทราบว่าเฮเซลบุตรสาวตระกูลแมทเป็นผู้วิเศษแถมหลังทานอาหารยังมีคนมาลอบทำร้ายมอรี่พ่อเฮเซล อีกนอกจากนี้พวกเธอยังพบวอเตอร์ทำพิธีเวทมนต์บางอย่างส่วนริชาร์ดคนรับใช้ส่วนตัวของเดเวยังบูชาเทพแห่งความมืดตลอดจนฟอลส์ยังฝันเห็นสมบัติระหว่างอยู่ที่บ้านของเดเวอีกพอหมดเวลาจ้างทั้งสอง จึงแอบทิ้งจดหมายบอกเดเวถึงคนรอบๆตัวเขาคลายจึงตัดสินใจบริจาคหุ้นบริษัทคาวีเพื่อตัดปัญหาให้กับวิหารซามูเอลช่วยจัดกองทุนการศึกษาสำหรับคนยากไร้ทางโบสถ์จึงได้จัดงานเลี้ยงขึ้น ทำให้คลายได้พบกับออนเดรที่ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้วิเศษระดับหกนักสะกดจิตในงานเลี้ยงทั้งในงานยังพบซูซี่สุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของออนเดรผู้วิเศษระดับเจ็ดจิตแพทย์จับตาดูอีกตัว จึงทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นแต่พอคลายกล่าวสุนทรพจน์เสร็จทำให้ท่านเขาฮอนพ่อออเดรประทับใจบริจาค หนึ่งหมื่น ปอนด์แถมยังอยากให้ออเดรไปทำงานที่มูลนิธิด้วยในการประชุมสมาคมไพ่ทาโร่แคตตาลียาเดอะเฮอร์มิตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนายพลแห่งดวงดาวผู้วิเศษระดับห้าดารกาจารย์ใช้บันทึกของจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่ข้ามมิติมาแลกกับถามถึงตัวอักษรจีนที่แบร์นาเดตราชินีแห่งความลี้ลับลูกสาวคนโตของโรเซลอยากรู้คลายจึงบอกมันคือคำว่าบ้านเกิดส่วนเอมลินไว้ เดอะมูนผีดูดเลือดผู้วิเศษระดับหกศาสตราจารย์แห่งน้ำยาเวทมนต์อยากได้คุณลักษณะเหนือธรรมชาติของผีดูดเลือดสังเคราะห์ระดับห้าที่เดริกเดอะซันผู้วิเศษระดับหกผู้รับรองเอกสารสามารถหาได้ แต่เดอริกอยากได้สูตรน้ำยาระดับห้านักบวชแห่งแสงเป็นการแลกเปลี่ยนใครจึงขายสูตรน้ำยาให้กับเอมลินเพื่อใช้แลกเปลี่ยนกับเดอริกอีกต่อออเดรที่สงสัยถึงเดเวจึงคิดจ้างคนสืบประวัติเขา คลายในฐานะเดอะเวิลด์จึงบอกออกไปว่าเดเวเป็นตัวปลอมของตนจึงทำให้ทุกคนรับทราบส่วนฟอลส์ได้เล่าความฝันประหลาดที่บ้านของเดเวให้ฟังคลายจึงบอกว่าสมบัติเป็นกับดักหลังจากเลิกประชุม คลายได้ให้อารสกระจกวิเศษไปเตือนผู้วิเศษกึ่งเทพในร่างหนูที่อยู่กับเฮเซลที่เข้าฝันฟอลส์เตือนถึงอัมมอนผู้หยามหยันเทพเจ้าผู้วิเศษระดับหนึ่งมาที่แบ็กลุน ทำให้มันหลบไปที่อื่นจะได้ไม่ก่อปัญหาให้กับตนแชรอนผู้วิเศษระดับห้าวิญญาณแค้นกับมาริสผู้วิเศษระดับหกผีดิบได้มาขอให้คลายร่วมมือในการชิงมัมมี่ของตูตันเซสที่สองซึ่งพวกคลายสามารถสืบทราบได้ว่า เป็นแผนของกองทัพโลเอนที่ต้องการจับพวกกลุ่มกุหลาบนิยมจึงอาจจะมีผู้วิเศษระดับกึ่งเทพหลายคนเข้าร่วมด้วย ตอนแรกพวกแชรอนคิดถอนตัวแต่คลายกลับบอกว่ามีวิธีพอถึงเวลา พวกเขาได้พบถึงการปะทะกันของผู้วิเศษระดับกึ่งเทพคือไมฮามุสกับกึ่งเทพตาสีทองของกลุ่มกุหลาบนิยมและชายผมดำสวมหน้ากากทองกับหญิงสาวที่สวมชุดราตรีสีดำของกองทัพโลเอนแต่คลายกับใช้นกหวีดของอาซิก อาจารย์ที่มหาลัยกงสุลแห่งความมืดทำให้มัมมี่ของตุตันเซสพุ่งออกมาจากโลงจนเลือดไหลเปื้อนดินและพุ่งเข้าไปเอาดินมาก่อนหลบหนีจึงไม่มีใครสนใจเพราะมัมมี่ยังอยู่ที่เดิม แต่พอคลายที่หนีสำเร็จจึงเอาดินที่เปื้อนเลือดป้ายบันทึกการเดินทางของกรอสเซลทำให้มัมมี่ของตุตันเซสเข้าไปอยู่ในบันทึก พอไปถึงที่ปลอดภัยจึงเอามันมามอบให้กับแชรอนทันที เมื่อเขาได้ค่าจ้างที่เป็นเหรียญทองมาจึงได้ชำระค่าคุ้มกันที่ค้างไว้กับแรเนตทิเนเคอร์คนส่งสารระดับกึ่งเทพของคลายจนหมด